หลักกิโลผีเฮี้ยนครับที่นี่ได้ขึ้นชื่อว่าทำคนได้โชคได้ลาภต่อเนื่องกันถึง ยี่สิบห้า งวด จนเจ้ามือเนี่ยเอาคนมาทุบทำลายหลักกิโลจนพังพินาศ ทำไมเขาถึงเรียกว่าหลักกิโลผีเฮี้ยนมันมีผีอยู่เหรอหรือว่าไงครับ
เจอคนแก่นั่งอยู่ตรงหลักกิโลกลางวันแสกเลย อยากกินขนมปังกับน้ำแดงตอนนั้นให้สามงวดสามตัวสามงวด ได้สามงวดจริงๆสามตัว สามตัวนี่เอาสี่กับสามไปใส่เข้าปั๊บเลยแต่ก่อน
นี่
มันถ้าได้สองตัวปั๊บเอาสามกับสี่เข้า ได้เลย
ขอให้มันมานะครับ ตาจันตาเซยายมีนะครับ วันนี้ลูกหลานเดินทางมาแล้ว
เหรียญบุญยฤทธิ์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา รุ่นคู่บารมีนคราช เข้าพิธีพุทธเทวาภิเษกหลายวาระ เสริมบารมี บันดาลทรัพย์ สนใจติดต่อเช่าบูชา ได้ที่ ไลน์ แอดตามรอยนคราชเท่านั้น คุณผู้ชมรู้หรือไม่ครับว่า หลักกิโลที่ตำบลข้าละแมะ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ไม่ได้ทำหน้าที่บอกระยะทาง แต่หลักกิโลนี้มีผีสิงถึงขนาดที่ว่าบางคนเห็นผีที่หลักกิโลนี้กลางวันแสกๆ หลักกิโลนี้เป็นแหล่งรวมตัวของนักเสี่ยงโชคที่ครั้งหนึ่งเคยให้โชคติดต่อกันหลักล้าน หลายคนเดินทางมาที่นี่เพื่อกราบไหว้หลักกิโลถึงขนาดเจ้ามือหวยเจ๊งกันเป็นแถบๆ จนถึงขั้นมีการทุบทำลายหลักกิโล อะไรทำให้หลักกิโลที่ว่านี้ถูกเรียกขานว่าหลักกิโลผีเฮี้ยน ไปหาคำตอบกันครับ
เรื่องนี้ต้องรู้อยู่ที่หลักกิโลผีเฮี้ยนครับที่นี่ได้ขึ้นชื่อว่าทำคนได้โชคได้ลาภต่อเนื่องกันถึง ยี่สิบห้า งวด จนเจ้ามือเนี่ยเอาคนมาทุบทำลายหลักกิโลจนพังพินาศศาลพังหมดเลยครับเพราะว่าโกรธแค้นครับที่ทำคนถูกเยอะมากครับและที่นี่ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่อาถรรพ์ครับเป็นที่สถิตของเหล่าวิญญาณที่อยู่ๆก็มารวมตัวกันครับตาจัน ตาเซ และยายมีครับแค่มองที่หลักกิโลหรือว่าจุดธูปขอโชคขอลาภได้โชคกลับไปแน่นอนเรื่องราวของหลักกิโลผีเฮี้ยนจะเป็นยังไงไปหาคำตอบกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านบึงขวางนะครับตำบลคาละแมะอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่คือที่ตั้งของหลักกิโลผีเฮี้ยนในปัจจุบันครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้หลักกิโลผีเฮี้ยนไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับแต่อย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกครับว่ามีเจ้ามือหวยเนี่ยโกรธครับที่ทำคนได้โชคลาภมากมายทำเจ้ามือหวยสูญเงินเป็นจำนวนมาก ถึงสิบล้านเลยทีเดียวครับปัจจุบันครับหลักกิโลผีเฮี้ยนมาตั้งอยู่ในที่ดินส่วนบุคคลนะครับแล้วก็มีผู้ดูแลอยู่หนึ่งในผู้ที่ดูแลนั้นเป็นญาติของวิญญาณที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ด้วยครับ เขาบอกกันว่าพี่ยาเนี่ยเป็นเป็นญาติของวิญญาณที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้
เป็นเป็นหลานเขยครับหลานเขย
เป็นหลานเขย
ครับเป็นหลานตาจันเนี่ยเป็นตาของผมเองแกเป็นข้าจำอยู่ศาลปู่อยู่อยู่หนองครับแต่ก่อน ไปมาไม่รู้แบบไหนมันบังเอิญ
อืม
ให้ออกมาให้โชค
อืม
เขา
พ่อจ้ำก็เปรียบเสมือนหมอประจำบ้านเปรียบเสมือนหมอพวกหมอผีถูกต้องไหมครับ
แบบ แกไปแบบเขาอะไรมีงานในศาลน่ะแกก็จะช่วยดูแล้
โอ ประจำบ้านหมู่บ้านนี้เลย
ครับ ครับ
ที่นี่ได้ขึ้นชื่อว่าหลักกิโลผีเฮี้ยนและนี่ก็คือหลักกิโล
หลักกิโลนี่หลักกิโลจำลองนะครับ
อ้าวของจริงเหรอครับพี่
ของจริงทางหลวงเอาไปครับแกไม่ให้แต่ให้ผมสร้าง้ขึ้นจำลองเอา
โอ ทำไมเขาถึงเรียกว่าหลักกิโลผีเฮี้ยนมันมีผีอยู่เหรอหรือว่าไงครับ
มีร่างทรงคนหนึ่งเนาะ
อืม
ร่างทรงคนหนึ่งแกไปเอาลอตเตอรี่อยู่รัตนะ
ครับ
แกไปแกเจอคนแก่นั่งอยู่ตรงหลักกิโลฐานใหญ่เนาะครับ
โอ้นั่งอยู่ข้างๆเลย
อยู่ข้างๆกลางวันครับกลางวัน
ตอนกลางคืนเห็นกันเป็น กลางวันก็นั่งอยู่
ครับกลางวันตอนเช้า
โอ้
ตอนเช้าแกไปเอาลอตเตอรี่
ช่วงโพเพโพเพเช้ามืด
มันไม่มืดเท่าไหร่ครับดวงอาทิตย์มันขึ้นแล้ว ครับขึ้นแล้วกลางวันแสกเลย
กลางวันเนี่ยนะพี่ก็ก็เห็นมีคนนั่งอยู่เลย
ครับกลางวัน ครับจนแกกลับมาแกยัง
โอ้
เจอเนาะ จนแกทักลงมาทักจะเอาอะไรกับผมตา
อืม
จะให้หวยหรือให้อะไรถ้าให้หวยอยากกินอะไร
อืม
แกว่าอยากกินขนมปังกับน้ำแดงถ้านั้นให้สามงวดสามตัวสามงวด
ครับ อืม
ได้สามงวดจริงๆสามตัว
ตอนนั้น
ครับ
ระบุได้ยังครับว่าคนที่เขาคุยด้วยคือใครเพราะที่เนี่ยมีทั้งชื่อตาจันตาเซยายมี
ตาจันก่อนครั้งแรกตาจัน
อืม
ครับ
ตาจันคือคนที่ให้ที่นั่งอยู่ตรงนั้นเลย
ครับ
อืม
แล้วก็ไปมาตาเซกับผีร่อนเร่มาขออยู่กับตาจัน ครับ
อ๋อตาเซก็เป็นคนอื่นจากที่อื่นมาอีก
ครับคนอื่นที่อื่น
อืมแล้วยายมีล่ะครับ
ตาเซ ยายมีก็ที่อื่นเหมือนกัน ครับที่อื่นเหมือนกัน
อืม ถ้าให้ให้พูดกันง่ายๆคือเหมือนผีที่เร่ร่อน
ครับผีเร่ร่อน
มาขออาศัยอยู่ด้วยชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่า ตอนที่หลักกิโลเคยอยู่ที่ตรงนู้นนะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยตรงนั้นมันน่าจะมี
ตายเหมือนกัน
มีอะไรไหมครับพี่หรืออาจจะมีดวงวิญญาณอะไรสถิตอยู่ไหมเป็นสถานที่อาถรรพ์
ครับ
อืม
อาถรรพ์เหมือนกันเลย
เขาก็เลยเรียกกันว่าหลักกิโลผีเฮี้ยน
ครับ
ให้โชคต่อเนื่องกันถึงยี่สิบห้างวดอันนี้เรื่องจริงไหมครับพี่
ครับ จริงครับจริงครับจริงครับจริงเลยติดกันเลย
โอ้โห ต่อเนื่องเลย
ครับต่อเนื่องเลย
โอ้
ทุกงวด ผมได้ทุกงวดแต่ทีละสิบบาท
อืม
ผมไม่เล่นมากแต่ก่อนเล่นน้อยๆครับได้เรื่อยๆครับ
พี่ยายก็ได้เหมือนกัน แล้วตัวเลขเข้ามาจากไหนครับหรือว่าเอามาจากหลักกิโล
เอาหลักกิโลแต่ก่อนมันหมุนจับตรงนั้นจับตรงนี้
อืม
เข้ากัน
อ๋อมาพลิกกันหาเลขกันจนได้
ครับ สามตัวนี่เอาสี่กับสามไปใส่
นี่
เข้าปั๊บเลยแต่ก่อน
โอ้โห
มัน ถ้าได้สองตัวปั๊บเอาสามกับสี่เข้า ได้เลย
ไม่ได้มีร่างทรงอะไรมาบอก
มีแต่ก่อนร่างทรงมีเหมือนกัน
อืม
เยอะเหมือนกันแต่ก่อน
ก็คือร่างทรงเนี่ยเขาจะเข้ามาเลยแล้วก็มาบอกตัวเลข
ครับเข้ามาเลยบอกตัวเลข
ร่างทรงที่ที่เขาโดนเข้าเนี่ยก็คือตาจันตาเซยายมีมาเข้าเหรอครับ
ครับเข้า
อืม
บางทีมายังไม่ได้กราบไหว้แล้วเข้าก่อนก็มีร้องอ้าเออเต็มเลยแต่ก่อน
ทางหลวงเอาไปแล้วแต่ทุกวันนี้วันเวลาผ่านไปยังได้โชคลาภกันอยู่ไหมครับ
ครับ ได้ได้ครับได้
อืม
ได้
ก็จะเป็นการนำตัวเลขที่หลักกิโลเหมือนเดิมหรือว่ามีการขอ
ครับเลือกจุด จุดธูปขอเอาก็ได้เหมือนกันครับ
อ่าก็มีการขอที่หลากหลายนะมีธูปมี
ครับ
ซี เอ็ม ซี ต่างๆศาลแล้วก็หลักกิโลโดนทำลายโดยเจ้ามือหวยนี่เรื่องจริงไหมพี่
ผมมันไม่แน่ใจครับไม่รู้ใครเป็นใครหรอก
อืม
คนมาถูกเยอะเกินไม่รู้ใครเป็นใครดังเกินหรือเขาอยากลองของหรืออะไรไม่รู้
ดัง อืม
แบบนี้
วันที่โดนทุบทำลายนี่พังหมดเลยไหมครับ
พังหมดเลยครับศาลแตกหมดนะครับกระจกอะไรนู่น
อ๋อนี่ก็คือโครงสร้างเดิม ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยยังมีรอยแตกอยู่นะคุณผู้ชมเนี่ยโดนทุบทำลายหมด
ครับเนี่ยครับนั่น ครับ
นี่คือศาลของตาจัน
ครับศาลแรกครับนี่
อืม
ศาลแรก
นี่คือศาลแรกดั้งเดิมเลย
ครับ ครับอันนี้ได้กี่แสนหรอกช่วงนั้น
โอ้โห
แกสร้างให้ อันนี้แกทางนี้ศาลนี่ก็สอบได้ครู
แปะ โอ้โห
แกก็สร้างมาถวายให้
แปลว่า คนถูกกันเยอะมากนะพี่ยา
เยอะครับเยอะเยอะ
นอกจากยี่สิบห้างวดที่เขาถูกๆกันแล้วเนี่ยมันมีที่ยังไม่รู้อีกเยอะเลยสิ
ครับเยอะ
โอ้โห นี่ดูมีการนำไก่นำช้างมาถวายกัน
ครับ
พี่ยาคือเจ้าของที่นี้เลย
ครับ
โอ้โหยอมให้ที่ส่วนบุคคลเป็นที่ตั้งของศาลเลยนะพี่
ครับโยม ก็ตา
อืม
จะเอาตาไปทิ้งก็ไม่ได้ก็ตาของเจ้าของต้องยอมให้เจ้าของที่นิดหน่อยก็ดี
โอ้
ครับ
อืม แล้วนับจากวันที่พี่ มอบที่ดินผืนนี้เป็นที่ตั้งศาลตั้งหลักกิโลเนี่ย ชีวิตดีขึ้นหรือว่าได้รับโชคลาภ
ได้รับอยู่ครับได้รับอยู่ เล็กละน้อย
ก็ยังได้อยู่
พอครับพอใช้จ่ายได้บางทีก็เห็นแบบลางๆเดินมาขึ้นศาลเหมือนกัน
อันนี้พี่ยาเห็นเองเลย
ครับผมเห็นเอง
เดินขึ้นไปศาลไหนพี่ยาศาลนี้เหรอ
ศาลนี่แหละศาลนี่
อุ้ย
ครับผมนั่งอยู่บางทีมา
เดินขึ้นไปเลยนะ
นั่งอยู่ตรงนี้ เห็นเดินผ่านเหมือนกัน
อืม
ตาจันตาเซ
ครับ
เดินผ่านเหมือนกัน บางทีก็ตาเซยายมีเดินผ่านเหมือนกัน
อืม พี่ยาเห็นเลยนะ
เห็นเห็นเห็น ครับ
มีเคล็ดลับอะไรในการขอโชคลาภหรือขออะไรก็ตามเพื่อให้สำเร็จไหมครับถ้าให้พี่ยาแนะนำ
บางทีเขาก็มาขอ เขาก็บนไว้อยากได้อันนี้
อืม
เออ แกก็บนว่าซื้ออันนี้มาให้แกก็ถูกแล้วแกก็มาซื้อมาถวาย
อืม
ครับ
จำเป็นไหมว่าต้องถวายด้วยไก่เพราะผมเห็นไก่อยู่เยอะมากเลย
สุดแล้วแต่แต่เขาจะพวกเขามาบนเอาครับ
ก็บนอะไรไว้ก็ทำตามที่บน
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักกิโลครับ ผู้ดูแลหลักกิโลนี้บอกนะครับว่าตัวเลขที่ปรากฏบนหลักกิโลทั้งหมดเคยให้โชคลาภมาหมดแล้วทุกเลขนะครับ อาจจะมีโอกาสออกอีกดังนั้นเดี๋ยวผมพาดูรอบหลักกิโลครับว่ามีเลขอะไรบ้างอ่ะที่ข้างหน้าก่อนเลยครับ นี่ สองศูนย์เจ็ดเก้า กมที่สองเจ็ด นี่นะครับอ่ะแล้วก็มาฝั่งนี้นะครับ ศีขอรภูมิหนึ่งหก สุรินทร์ห้าศูนย์ครับอ่ะมาที่ด้านหลังครับ อ๋อด้านหลังไม่มีอ่ะมาที่ฝั่งนี้นะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็จะมีนะครับชื่อของสนมนะครับหนึ่งแปดรัตนบุรีสองเจ็ดนี่ต้องบอกว่าหนึ่งแปดเนี่ยเป็นเลขเด่นของที่นี่เลยนะครับเดินทางเข้ามาปุ๊บจะเห็นเลขหนึ่งแปดปรากฏค่อนข้างชัดเจนเลขที่ปรากฏบนหลักกิโลเหล่านี้ล้วนเคยออกมาทั้งหมดทั้งสิ้นต่อเนื่องถึงยี่สิบห้างวดนะครับพลิกกันไปกลับกันไปกลับกันมาจะหนึ่งแปดแปดหนึ่ง เจ็ดสองสองเจ็ดออกมาหมดแล้วนะครับก็ลองดูครับเลขเหล่านี้อาจจะให้โชคให้ลาภกันอีกครั้งครับ ในระหว่างที่ผมอยู่ใกล้กับหลักกิโลผีเฮี้ยนครับก็เห็นชาวบ้านเดินมานะครับไหว้หลักกิโลนี้ขออนุญาตไปสัมภาษณ์หน่อยสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เคยได้โชคลาภกลับไปไหมครับ
ก็ได้บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้
โอ้โหแล้วอย่างล่าสุดที่มาไหว้เนี่ยได้กลับไปไหมครับโชคลาภ
ถ้าตอนนั้นออกเลขท้ายสามตัว
ถูกตรงๆเลย
ถูกตรง
เขาบอกว่าตรงเนี้ยที่ที่เคยที่ หลักกิโลเคยตั้งอ่ะ มันมีที่อาถรรพ์มากคุณแม่เคยสัมผัสอะไรได้ไหมตรงนั้น
ๆไม่ไม่เคย
ไม่เคยเจออะไร
ไม่เคยเจออะไร
อืมแต่ได้โชคลาภกลับไปอย่างวันนี้จะขอโชคลาภกลับไปไหมครับคุณแม่
ขอกำลังจุดธูป
นี่ อ๋อนี่จุดแล้วนะครับคุณผู้ชม
ยังไม่ไหม้
นี่อ่ะ
จุดแล้วยังไม่
เดี๋ยวให้คุณแม่
ยังไม่หมด
ลุ้นตัวเลขก็เดี๋ยวเราถ่ายไปด้วยครับเผื่อคุณผู้ชมได้ลุ้นตัวเลขจากคนที่เคยมาสักการะแล้วก็เคยได้รับโชคลาภกลับไปครับ
หมดอะไร
วันนี้เดินทางมาที่หลักกิโลผีเฮี้ยนทั้งทีครับใครก็บอกว่ามาแล้วให้ขอโชคลาภนะครับผมก็นำเลขธูปนะครับจากตามรอยนาคราชครับไปไหนผมก็พกไปทุกที่ครับเพราะว่าเลขนี้ธูปนี้ครับจุดแล้วก็มักจะได้โชคลาภกลับไปวันนี้ขอจุดที่หลักกิโลผีเฮี้ยนครับ จุดธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็วันนี้ขอตาจันตาเซยายมีนะครับแล้วก็ อะไรก็ตามนะครับที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ ขอให้ผู้ชมนะครับเรื่องนี้ต้องรู้ได้โชคได้ลาภกลับไปในเลขมงคลนี้ครับ ก็นอกจากจุดธูปแล้วนะครับที่นี่ยังมีเซียมซีมีล้วงไข่นะครับก็ คุณแม่แนะนำนะครับชาวบ้านแนะนำบอกว่ามาทั้งทีก็ขอนะครับ ให้ครบไปเลยนะครับ อ่าขอให้โชคให้มานะครับตายายครับ ได้เป็นเลข สาม เจ็ดครับ กลับเป็นเจ็ดสามก็ได้เช่นเดียวกันเพราะว่า อย่างพี่ยาครับที่ดูแลสถานที่แห่งนี้อยู่เขาก็บอกว่าเลขที่ปรากฏเนี่ยบางทีก็เอามากลับกันพลิกกันไปพลิกกันมาให้โชคให้ลาภมานับต่อนับนะครับต่อเนื่องเลยครับ ล้วงไข่กันต่อครับ ขอให้มันมานะครับ ตาจันตาเซยายมีนะครับ วันนี้ลูกหลานเดินทางมาแล้วอ่า อุ้ย ได้เลขที่ต้องบอกว่าเป็นเลขประจำของที่หลักกิโลผีเฮียนนี้ด้วยครับ หนึ่งแปดเจ็ด นี่ถ้าเข้ามาในนี้นี่เลขหนึ่งแปดนี่เป็นเลขเด่นเลยนะครับแล้วก็โอ้ให้โชคลาภมาต่อเนื่องด้วยเลขนี้นะยังไงก็ลองดูครับคุณผู้ชมครับ และนี่คือเรื่องราวของหลักกิโลผีเฮี้ยนครับหลักกิโลที่ให้โชคให้ลาภต่อเนื่องถึงยี่สิบห้างวดจนเจ้ามือนะครับทุบทำลายมาแล้วครับใครที่ชอบเรื่องราวของโชคลาภครับมีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดสุรินทร์ก็ลองมาขอโชคลาภกันที่หลักกิโลผีเฮี้ยนกันนี้ดูครับ อย่าลืมกดติดตามช่องตามรอยสตูดิโอนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับนอกจากรายการเรื่องนี้ต้องรู้แล้วเรายังมีรายการดีๆอื่นๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเน้นย้ำครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดรายการดีๆเหล่านี้ครับ